โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ อี พี ที่ สิบสอง และเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เปิดมานานมากๆนะครับจะเข้าเดือนที่ห้าแล้วครับเดือนที่สี่กว่าๆแล้วนะครับตั้งแต่เดือนเจ็ดจะเข้าเดือนแปดนั่นแหละครับคนดูก็ผมก็เล่นมาเนิ่นนานแล้วครับแล้วก็ผมมียอดอยู่ตรงนี้แปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทผมจะมาทำการถอนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทตรงนี้เนี่ยผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับจำนวนแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับว่ามันยังถอนได้ไหมนะครับยังเล่นได้อยู่ไหมครับวิธีการถอนนะครับเราจะถอนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับท่านผู้ชมเนี่ย คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับกดเลือกครั้งรูปแล้วก็เอา คิว อาร์ Code ธนาคารของเราอ่ะมาใส่นะครับหลังจากเราเลือก คิว อาร์ Code เสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดส่งคำขอเพื่อทำการ ถอนได้เลยนะครับโอเคใส่รหัสผ่านการถอนเสร็จแล้วนะครับกดยืนยันได้เลยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับส่งคำขอเสร็จแล้วนะครับเขาจะบอกว่าส่งคำขอเสร็จแล้ว แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมถอนมา ไม่เคยถึงสิบนาทีเงินจะเข้านะครับเงินเข้าเร็วมากเว็บไซต์ตัวนี้นะครับขอแค่ส่งคำขอถอนไปอ่ะอืมเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์แนวลงทุนและใครที่เป็นสายฟรีก็เล่นได้นะครับใครที่อยากลงทุนก็สามารถ ลงทุนได้นะครับซึ่งลูกทีมผมลงทุนตอนนี้สิบห้าคนนะครับแล้วก็ลูกทีมทั้งหมดมี หนึ่งพัน กว่าคนนะครับแล้วก็วิธีการลงทุนกดเข้ามาตรงอุปกรณ์ตรงนี้นะครับถ้าใครที่เป็นสายฟรีเดี๋ยวผมบอกในคลิปนี้ด้วยนะสายฟรีก็เล่นได้นะครับสายฟรีก็มีวิธีการเล่นและได้อยู่นะครับคุณดูโอเคนะครับการลงทุนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาเนี่ยเลยนะครับ เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดพัน บาท แล้วก็ ห้าหมื่น บาทนะครับฮอตๆหน่อยนะครับก็ตัวนี้แหละครับ เจ็ดพัน บาท หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่ก็ราคาห้าร้อยบาทรายได้รายวันวันละยี่สิบนะครับรายได้สิบวันก็สองร้อยนะครับยี่สิบวันนะครับยี่สิบสี่วันนะครับก็ตกห้าร้อยบาทแล้วนะครับก็คืนทุนนะครับคืนทุนไม่ถึงหนึ่งเดือนครับลงทุนห้าร้อยบาทเนี่ย และถอนขั้นต่ำมันถอนแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ไงครับคนดูถอนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอแคปภาพหน่อยแล้วกันเนาะเนี่ยผมถอนสำเร็จแล้วเนี่ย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 ผมถอนสำเร็จแล้วครับถอนโคตรเร็วเลยเนี่ย <coughs> เนี่ยตรงนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทตรงนี้นะผมถอนเสร็จแล้วเนี่ยปะมันบอกว่าถอนสำเร็จนะครับถอนสำเร็จแล้วครับ ถอนสำเร็จแล้วครับท่านผู้ชมโอเคนะครับหลังจากที่ถอนสำเร็จอะไรเงินก็เข้าบัญชีเราแล้วนะครับประวัติการถอนของผมนะครับเยอะมากนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับประวัติการถอนล่าสุดนะครับแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับและเนี่ยผมเป็นสายฟรีนี่ผมได้มาเห็นปะเห็นปะผมได้มาทีละห้าบาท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 แล้วผมถอนจากเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็โอ้ยถอนทุกครั้งเลยนะครับก็ก็ อี พี จน อี พี สิบสองอ่ะก็ดูเอาอ่ะทุก อี พี ผมถอนทุกครั้งอ่ะอ่ะก็ดูเอาอ่ะเออ อี พี ไหนบ้างที่ผมไม่ถอนสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยดูรายได้เนี่ยสมดุลก็ หนึ่งพัน เนี่ยดูดิดูดิ มันเยอะขนาดไหนอ่ะถอนไปอีก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด น่ะดูดิถอนโคตรเยอะเลยสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับมาสายลงทุนนะครับเรามาคุยกันต่อเลยนะครับที่ น่าลงทุนหน่อยนะครับ ก็เป็น วี ไอ พี หนึ่งเนี่ยเป็น วี ไอ พี หนึ่งเนี่ยลงทุน หนึ่งพัน บาท เรารายได้รายวันวันละ สี่สิบ นะครับ วี ไอ พี สองเนี่ยลงทุน สองพัน บาท รายได้รายวันวันละ แปดสิบสี่ บาท วี ไอ พี สามเนี่ยลงทุน สามพัน บาท รายได้รายวันวันละ หนึ่งพันสาม หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ก็สายลงทุนเนาะ ใครที่เป็นสายฟรีนะครับ กดเข้าตรงแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกตรงนี้นะครับ ให้ไปเพื่อน ให้ แล้วก็ไปแนะนำหาเพื่อนกดลิงก์ของเราแล้วเล่นนะครับ เราก็จะได้หัวละ ห้า บาท แค่เขาสมัครเราได้หัวละ ห้า บาท ห้า บาทตรงนี้ และดุลทองใครสมัครครั้งแรกก็ได้รับ สามพัน บาท สามพัน บาทก็มาลงทุนนะครับ เนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เนี่ยราคา สามพัน บาทเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขามาลงทุนนะครับ เป็นทุนฟรีนะครับ ใครที่เป็น สายฟรีนะครับ ก็เล่นเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละครับ ก็ดูพอเงินถึงหนึ่งร้อยก็สามารถถอนได้นะครับ โอเค และเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็มีบริษัทนะครับ ให้ดูบริษัทก่อนนะครับ เดี๋ยวหาว่าไม่เชื่ออีกนะครับ เนี่ยกรมพัฒนาการสินค้าเนี่ย สบคที่เขาจดเนี่ย มีสาขาอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยอาคาร เอส เอส พี Tower ชั้นสองนี่ครับ หมายเลขเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย ถนนแขวงคลองเตยเนี่ย แขวงคลองเตยกรุงเทพเนี่ย ที่กรุงเทพก็มีเนี่ย เนี่ย นี่ถัดมาเนี่ยก็จะอยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีอีกบริษัทหนึ่ง เนี่ยเห็นปะบริษัทของเขานะครับ ถ้าใครอยากเติมกดเข้าไปตรงคำว่าเติมเงินนะครับ เติมขั้นต่ำแค่ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าอยากเติมก็กดฝากไปเลยนะครับ แล้วก็คัดลอกตรงนี้นะครับ หมายเลขบัญชีชื่อนะครับ ธนาคารนะครับ ใส่บัญชีเรานะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์เรา แล้วก็ คิว อาร์ code ประวัติการเติมไปนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ทำรายการไม่ถึง ห้า นาทีเหมือนถอนนั่นแหละครับ ทำรายการเร็วนะครับ ถอนเร็วทันใจนะครับ ใครที่อยากถอนก็ให้มีให้ยอดให้ถึง และผมเป็น วี ไอ พี สามด้วยตอนนี้เห็นปะ สาเหตุที่เราอยากได้ วี ไอ พี สาม เราต้องกดไปตรงนี้นะครับ เพื่อดูว่า วี ไอ พี หนึ่ง เท่าไหร่ วี ไอ พี หนึ่ง เนี่ยให้ผู้เล่นลงทุน สาม คนเราจะได้ วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง ให้ผู้เล่นลงทุน เจ็ด คนเราจะได้ วี ไอ พี สอง วี ไอ พี สาม ให้ผู้เล่นลงทุน สิบสอง คนเราจะได้ วี ไอ พี สาม และ วี ไอ พี สี่ ให้ผู้เล่นลงทุน สามสิบห้า คนเราจะได้ วี ไอ พี สี่ และทุกครั้งที่ลงทุนนะครับ ตามกำหนดเนี่ยเราจะได้ หกสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พัน บาท พัน บาทนี่ผมเพิ่งรับล่าสุดไปคลิปวิดีโอล่าสุดเลยนะครับโอเค และใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ สวัสดีครับ